เรามาเริ่มเปิดดวงประจำวันกันดีกว่า
ครับ
เริ่มจากวันอาทิตย์กันก่อนก็แล้วกันครับอาจารย์
วันผมเลยวันอาทิตย์อ่ามาผมเลย
อ่าเอาเหรอเพิ่งเปิดวันอาทิตย์เหรอ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผมเลย เดี๋ยวให้อาจารย์เปิดแบบไปไวๆนะครับอาจารย์ครับเจ็ดวันสิบนาทีอาจารย์เปิดไหวไหม
เออ
สามนาทีเจ็ดวันนะครับอาจารย์ไหวไหมอาจารย์
สามนาทีอ่า อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
จ้ะ
เปิดไพ่แบบแรปได้ไหม
นะครับ
ได้ไหมอาจารย์
เออ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวไปต่อออนไลน์ให้อ่านี่
อ่าโอเค มา
มาเลย
อาจารย์จริงๆอาจารย์ดูดวงได้ทุกอย่างไหม
ดูได้ทุกเรื่องค่ะ ดูอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมวิธีแก้ไข แล้วก็สื่อสารติดต่อเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณโดยผ่านหน้าไพ่
แบบเพชรจ้าเงี้ยเขาแบบคบกับแฟนมาเขาบอกว่าเขาไม่เคยนอกใจแฟนเงี้ยอาจารย์ดูได้ไหมว่าเขาโกหกไหม
เออ เออดูได้ไหมฮะ
ดูด้วยไหมดูได้ไหมเขาบอกเขา
คุณถามผมคุณก็ได้คำตอบแล้วนี่คุณไม่เห็นต้องเปิดไพ่เลย
เผื่อคนไม่เชื่อไง
อ๋อ
เออ
อยากให้เขาถามกลับบ้างไหมเนี่ย <laughs>
เอาไม่เอาดีกว่าอาจารย์เอาไพ่ดีกว่า
ไม่แม่นเท่าคุณแล้วเปิดปุ๊บคุณก็มีกิ๊กปั๊บเนี่ยแล้วแฟนคุณก็จับได้ปุ๊บ
อดีตครับคุณเพชรจ้า
เอาวันนั้นเป็นไงวันนั้นเป็นไง
อะไรครับ
เอาแม่นมากวันนั้นแม่นมากเอาวันนั้นแม่นมากเอาวันนี้ดีกว่าวันอาทิตย์ดีกว่า
ที่ทักเขา
วันอาทิตย์ดวงสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับใครเกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงชะตาของคุณจะออกไปในทางไหนนะครับ
คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้คุณแอบเช็คแอบดูแอบมองหรือถ้าเรื่องงานเนี่ยกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ หาช่องทางการเงินอะไรเพิ่มนะคะ เรื่องความรักระวังรักนอกใจรักสามเศร้า ควรทำบุญหน่อย เพราะในนี้หมายถึงการรั่วไหลเข้าซ้ายจ่ายขวา
อืม
สุขภาพระวังของร้อนฟืนไฟค่ะ
คุณระวังนะรักสามเศร้าคุณนิกกี้
ผมไม่มีครับตอนนี้ผมโสด
คุณนี่น่าจะห้าหกเศร้าอ่ะคุณไม่ได้สามเศร้าอ่ะนะ
<laughs> เขาหมายถึงคนมีคู่หรือเปล่าอันนี้เออ
อ่ะมาต่อครับวันจันทร์ครับ
ครับ
ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ก็ประสบความสำเร็จ การเงิน
ผมผมวันจันทร์
เอาวันจันทร์อ่า
ผมวันจันทร์
การเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ การท่องเที่ยว หรือการพิชิตอะไรบางอย่าง อุดมสมบูรณ์ค่ะ เงินดีช่วงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็รับประทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาด้วยนะคะ
ครับ
ลดความอ้วนอยู่ฮะ
การเดินทาง สุขภาพ สุขภาพใจร้อนเหมือนกัน ระวังของร้อนฟืนไฟหรือเกี่ยวข้อง อย่าขับรถเร็ว นี่ไพ่อะไรคะ
อ่า
อ่า
ไพ่รถ
ระวังนะคุณเพชรจ้า
รถถัง
อ่าระวังระวังหน่อย
อืม
คนที่เกิดวันจันทร์เหมือนผมด้วยอย่าขับรถเร็วนะครับ
ครับผม
ค่ะ
วันอังคารครับวันอังคาร
อังคารครับ
คนที่เกิดวันอังคารระวังห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์ มีเกณฑ์โดนโกงโดนหลอกไม่ค่อยได้คืน รายรับยังคงติดติดขัดขัดรายจ่ายเยอะ ความรักระแวงระวังไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ สุขภาพช่วงนี้ปวดบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะ
อ่าโอเค
วันอังคารปวดคอบ่าไหล่รายจ่ายเยอะนะครับ
ไปนวดซะ
โอเควันพุธครับวันพุธ
คนเกิดวันพุธล้มทั้งยืนระมัดระวัง ใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรมันฉุกละหุกปุบปับเร่งเร่งรีบรีบลนลนระวังหกล้มด้วยค่ะ การให้ใครหรือลงทุนอะไรช่วงนี้เบรกเอาไว้ก่อน ใครอยากมีลูกต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ช่วงนี้
อืม
แล้วก็สุขภาพระวังหกล้มค่ะ
อ่าโอเค
วันพุธพฤหัสครับ
พฤหัสครับอาจารย์
<laughs> วันพฤหัสนะคะก็คือโภคทรัพย์การเงินช่วงนี้โดดเด่นค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ปลายทางแปลว่าจะจบยุติบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างแม้กระทั่งการคบกับใครหรืองานจะไปต่อหรือพอแค่นี้คิดนานนะคะแต่พร้อมสับแปลว่าคุณพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเติบโตค่ะอยากมีบุตรหลานบริวารลูกน้องเพิ่มก็มีเกณฑ์ได้รับ
ครับ โอ้
นะคะ
อืม
ยวันพฤหัสถือว่าดีมากนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวันศุกร์ครับอาจารย์
วันศุกร์มีเกณฑ์เดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศจบอีกอย่างได้ทำงานอีกอย่างที่ไม่ได้เรียนมาโดยตรงระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเงินเงินทองทองและคนรักค่ะ
อืม ครับ
อ่า
แต่เป็นคนที่จะศึกษาต่อหรือการเดินทางประสบความสำเร็จนะคะสุขภาพช่วงนี้ปวดศีรษะแล้วก็มีความอดทนสูงค่ะ
โอเค
แนะนำให้ไปซื้อยาพารากินนะครับ
ปวดหัวปวดหัวเอาวันต่อไปวันเสาร์ป่ะครับ
อ่าวันสุดท้ายวันเสาร์วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะทำบุญอะไรบางอย่างเทียนดับหรือมีเกณฑ์สอนการไปอบรมสัมมนาประชุมบางอย่างนะคะและในนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหรือจะจบยุติโปรเจกต์บางอย่างแต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยค่ะ
อืม
สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ระวังงัดข้อขัดแย้งกับคนรัก และระวังอย่าไปบอกเลิกเร็วเกินไปเพราะคุณจะเสียใจกับคำพูดของตัวเอง
อืม
อืม
สุขภาพปวดบริเวณข้อต่อคอบ่าไหล่ค่ะ
ครับอาจารย์ดวงพวกนี้มันอยู่กี่วันครับ
อ่า
ก็อยู่ที่เรากำหนดนะคะว่าตั้งแต่วันนี้จนสิ้นปีหรือในช่วงกลางปีเอ่อครึ่งครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกหรืออะไรแล้ว
อืม
อ่า
แต่เรากำหนดค่ะ
ไอ้อย่างเมื่อกี้ที่ดูไปครับอาจารย์กำหนดไว้กี่กี่วันครับ
เมื่อกี้ตั้งแต่เนี่ยวันนี้ที่ดูอาจารย์
ที่ อ่าเนี่ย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 ที่ที่ที่บอกว่าห้ามยืมให้
เมื่อกี้ก็
กี่วันเนี่ย
อ๋อ
คนอื่นยืมตังค์
เจ็ดวัน
เมื่อกี้
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้เอ่อไม่ได้กำหนดว่าว่าว่าอะไรแต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ละกัน
อ่าช่วง
อ่า
นะคะก็
นี้
โอเค
ก่อนสิ้นปี
ช่วงนี้ อ่า
ค่ะเพราะจริงๆชัญญาต้อง
อ๋อก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่
ต้อง ค่ะจริงๆต้องเปิดแบบหลายๆใบแต่พอดีด้วยเวลาแต่เมื่อกี้ก็เลยจะแบบว่ากระชับกระชับค่ะ
เปิดไวใช่ไหมอาจารย์อ๋อเมื่อกี้เปิดไวไป อ่าโอเค
อ่า
ก็เป็นประมาณสิ้นปีนี้จนถึงสิ้นปีนี้